ก็ตั้งแต่เรียนจบไปเฮ็ดงานอยู่ระยองนะครับก็บ่ได้ไปนาอีกเลยมื้อนี้ก็สิไป นากับพ่อนะครับในรอบโอ้เป็น10กว่าปีนะครับไปเที่ยวนากับพ่อพ่อเลาสิไปเก็บผักนะครับก็เลยไปกับพ่อนะครับสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยนะครับมื้อนี้ตื่นเช้านะครับถูกปลุกแต่เช้าปกติมาบ้านสินอนตื่นสายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ทางไปนาก็สิอยู่ห่างจากบ้านประมาณ3กิโลเมตรนะครับนั่งรถมอเตอร์ไซค์ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับแล้วก็ถนนก็เป็นลาดยางไปฮอดนาแล้วนะครับตอนนี้สะดวกสบายบ่คือสมัยก่อนได้ไปทางดินแดงนะครับแต่ก่อนไปก็ไปจักรยานเด้ไปรถอีแต๊กๆเด้ซุมื้อนี้ก็สะดวกสบายในการเดินทางครับ มื้อนี้ก็มานาในรอบ5-6ปีนะครับที่บ่ได้มานา ทุ่งนี้นะครับ พอดีพ่อมาเก็บต้นหอมมาเก็บผักบัวบ้านเฮา นะครับก็เลยติดรถมานำพ่อนะครับ บ่ได้มาโดนจนว่าสิหลงทางมานาก็บ่แม่นนะครับก็มาถูกอยู่ อันนี้พ่อกำลังเก็บต้นหอมนะครับปลูกมาจักเดือนแล้วพ่ออันนี้
40 มื้อ
40มื้อนะครับก็งามมื้อนี้สิเก็บไปขายตลาด นะครับ
ธรรมชาติ ปลอดภัย
เก็บไปคั้นส้มแล้วก็ไปขายแบบเป็นต้นนะครับ แล้วก็ปลูกแนวอื่นนำนะครับอยู่หนองนาก็ห่างจากบ้านจักกิโลพ่อจากบ้านมานี่
ประมาณ3 กิโล
ประมาณ3กิโลนะครับผ่านบ้านสงยางมานะครับทางไปบ้านดอน
2 กิโล
นะครับเอิ้นว่านาโศกนะครับนั่นนี่ กับบรรยากาศทุ่งนาอาจจะเปลี่ยนไปแน่นะครับที่ถึงสมัยเป็นเด็กน้อยมานากับพ่อกับแม่ก็เป็นแบบนี้แหละครับมาเก็บบักม่วงเก็บบักบกนะครับเก็บในบักม่วงหิมพานต์อิหยังซี้นะครับแต่เป็นเด็กน้อยก็ขี้คร้านขี้คร้านนะครับยามพักเที่ยงก็นอนเว็นอยู่เทิงเถียงเพื่อสิตื่นลงไปดำนาเกี่ยวข้าวซอยพ่อซอยแม่นี่ก็แบบว่า สวยแล้วนะครับบ่จักคราวหนึ่งเมือบ้านนี่ขึ้นเร็วคักนะครับแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนะครับขี้คร้านคัก นี่ก็เป็นเถียงนานะครับ เถียงนาก็สิมีต้นบักพร้าวต้นไผ่ แนวกินนะครับบักม่วง ปลูกไว้เต็มไปหมดนะครับ แต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ มานานี่แหละ นะครับมากินมานอนอยู่นี่ยามเฮ็ดนากับพ่อกับแม่ก็มาอยู่นี่แต่ใหญ่ขึ้นไปอยู่ต่างจังหวัดก็บ่ค่อยได้มานะครับ มาแล้วก็คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆเนาะคิดฮอดตาคิดฮอดยาย อันนี้สาขุดไว้จักปีแล้วพ่อ
5 ปีหรือ 6 ปีล่ะ
เอาก็จั่งมันมีต้นบักสมออยู่นี่ตัดจกออกไป
เขาถมของพ่อ บอกให้มันจก เห็นบ่จก ต้นสมอ
แต่เก่าจำได้อยู่ว่าก่อนสิเป็นสาหม่องมันสิมีต้นบักสมออยู่ต้นหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้พ่อว่าเขาขุดออกไปแล้ว ตอนนี้มาขุดสา
กกยูง กกกะยอม กกตะเคียน
พ่อใส่เบ็ดไว้นะครับ ก็ติดปลา ได้ตัวหนึ่ง โอ้ ตัวใหญ่เด้อน่ะ ปลาหยัง
ปลานิล
ได้ปลานิลนะครับ เอาเมืออยู่บ่
เอาเมืออยู่ เมือต้ม
คันบ่มาก็สิติดอยู่นี่ฮอดมื้ออื่นติ
มาเอาอยู่ มื้อแลงพ่อสิมาเบิ่งอยู่ โอ้
นะครับ พ่อใส่ไว้ก็เลี้ยงไว้กินนะครับ นาก็อยู่ไกลบ้านเด้ บ่มีผู้มาลักบ่แนวนี่
ก็แล้วแต่เขา
ก็สิมีแหน่นะครับ เหลือกิน อันนี้ต้นกระโดนนะครับ ต้นนี้ แต่เกิดมาก็เห็นต้นใหญ่ส่ำนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ตากับยายอยู่ ตากับยายเสียไปแล้ว ตาก็อายุ 70 เกือบ 80 นะครับ กกกระโดนต้นนี้ก็น่าสิเกือบ 60 เอ้ย 70 80 ปีได้นะครับ แต่น้อยเฒ่าใหญ่ขึ้นเล่นอยู่ตะกี้นะครับ กินหน่วยกินยอดมันกับต้นนี่ ยามมานายามเช้าเที่ยงกินข้าวเที่ยง ทุกมื้อนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็บ่ได้มาโดนแล้ว นาจักไร่พ่ออยู่นี่
นา 37 ไร่
37 ไร่เฉพาะของเฮาหรือว่ารวมทั้งหมด
รวมเบิด
รวมหมด 37 ไร่นะครับ
ละ 7 ไร่
ก็มานาแบบคราวเดียวนะครับ พอดีมื้อนี้ตื่นทันพ่อ มาบ้านก็นอนตื่นสวย ก็เลยมีโอกาสได้มานาในรอบหลายๆ ปีนะครับ ก็ยังคือเก่าอยู่ คิดฮอดความหลังสมัยแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับ ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับ กลับมาให้แม่ล้างนะครับ ก็สิเอาไปขาย มื้อนี้มีตลาดอยู่บ้าน ขายแนวใดแม่
ขายเป็นกำ กำละ 10 บาท
เอาไปเฮ็ดส้มผักไปขายเตือนนี่
มื้อนี้บ่ทันคั้น ปกติเฮ็ดส้มผักขายนะ มื้อนี้บ่ได้คั้น
อันนี้นะครับก็เป็นผักที่เก็บมาเมื่อกี้
ขายต้นก่อน คั้นใส่กับกะหล่ำมันก็แซ่บอยู่แหละ ผักปลอดสารนะ ขายเบิดรอบนึงแล้วเด้
เก็บมาแม่ก็สิเอาไปขายนะครับ บางเทื่อก็สิเฮ็ดส้มผักไปขาย
ตลาดนัดหมู่ 12 มา
นะครับ ตลาดนัดหมู่ 12 อยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านก็มีตลาดนัดหลายมื้อ ก็นั่นก็เอาไปขาย
สนใจทักกันเลย หอม